เจ้าก็ไปแบบเบาๆว่าเบิ่งเสียงได้ยินอีบ่
แต่มันก็ไม่ดังบอก ไอ้มันแห้งเลย เจ้าจะหูว่ามันเป็นไง ว่า
ฮะ
เสียงอะไรวะ เอาเสียงแบบ
สรุปรถเป็นไรคะ เป็นไรพ่อ ก็จะลองขับไปเรื่อยๆนะคะ ว่ายังได้ยินเสียงอีกไหม
อ่า
เป็นไร
เหล็กยึดหม้อน้ำครับ
ใช่ไหม
เหล็กยึดหม้อน้ำกับคัสซีมัน เขาเรียกอะไรมัน
มัน
สึกไหมครับ
คือกัน
มันสึก
มันซึก
มันสึกแล้วมันบนแน่น แล้วทีเนี้ย เวลามันลงหลุม เขาเรียกอะไร ทางที่มันเป็นหลุมอ่ะ มันกระแทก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 มันโดนจังหวะที่มันเลื่อนออก มันเลื่อนออกแล้วมันจะ
มันได้ยินอีกแล้วได้นะ นั่นนะ ให้ทางเบิ่งโลดพี่น้อง <laughs>
สังสาย
แม่พัดกระโดดขึ้นรถข้างหลังเด้อ ข้างหน้าควานน้อยสิตดให้ดม ยาวไปเอาใจช่วยให้ถึงบุรีรัมย์นะคะ เดินทางปลอดภัยจ้าค่อยๆไป กันบ่ต้องฟ้าวจ้าถึงบุรีรัมย์กี่โมงค่อยๆไปด้วยจ้า รถก็เก่าเจ้าของก็แก่ใช่ค่ะพี่พัดรถก็เก่าเจ้าของก็แก่นะคะ โอ้ยเนาะ ขออย่าให้เป็นอะไรกันเด้อค่อยๆไปจ้าก็ภาวนาสุดทางเด้อค่ะ อย่าให้ล้อหลังแซงล้อหน้านะควานหลอน ก็มันจะได้ยินเสียงอยู่ฝั่งคนขับนะคะ แก๊ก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 อะไรแบบว่า คงไม่เป็นไรมากหรอกครับกลับถึงบ้านแน่นอนเอาใจช่วยครับขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โอชานะคะ ขอบคุณ พ่อแม่ซีทุกท่านนะคะที่ นั่น เบาเบาเบาได้เบา รถข้างหน้า วันนี้คงไม่ได้ทุเรียนแล้ว
นี่
เอาใจช่วยครอบครัวพ่อควานนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ทุเรียนอยู่ข้างหน้าค่ะแม่พัด <laughs> อันนี้เด้อค่ะ แยกสิไปอันทางขอนแก่นนี่ นี่เขาเลี้ยวแยกนี่ล่ะแหละ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย นี่เขาช่องของกันขอนแก่น คอยนั่งเครื่องไปรอบุรีรัมย์เลยเด้อ จ้าแม่น้อง อันข้างหน้านี่แหละเด้อทุเรียน อันแม่ๆ ท่านใดที่สนับสนุนทุเรียนให้สี่กุมารก็สนับสนุนมาเด้อค่ะ สิฮอดแล้ว แม่นุชไปไหนแล้วเนาะ <laughs> ได้ยินอยู่ไหม ก็ได้ยินจากทางเลี่ยงเมืองโคราช
ไปรษณีย์
ใช่ ไปรษณีย์ ไปรษณีย์ไทย